หนูมีของมาเล่น หึมันคืออะไรเหรอน้อง มันคือ Egg Surprise ค่ะ หรอ มันดู มันคือ Egg Surprise ก็นั่นก็คือไข่เหรอ น้องจะทอดไข่ดาวให้พี่เหรอ เย้ พี่อยากกินไข่ดาวพอดีเลย <laughs> หนูว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่ จริงๆมันคือ Egg Surprise มันก็คือไข่ ไข่ปลอมมาค่ะ มันก็คือไข่ของเล่นน่ะ หรอ Egg Surprise คือยังไงอะ นาราลองมาเปิดกันสิคะ ถ้าหนูเปิดไข่นะคะ มันก็จะมีของเล่นอยู่ข้างในอะค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วน้องไหนพี่ขอดูบ้างสิ หนูเปิดออกมาแล้ว ว้าว มันมีไข่กาชาปอง ใช่แล้วค่ะ นี่มีกาชาปอง เปิดเลยดีกว่า ปิ้ว อุ้ยน่ารักจัง ใช่ น่ารักมาก น้องแล้วใครซื้อมาให้อ่ะ น้องซื้อเองเหรอ เปล่าค่ะ หนูไม่ได้เป็นคนซื้อเอง หนูซื้อไม่เป็น อ๋อ แล้วใครซื้อให้ล่ะ พี่ก็ไม่ได้ซื้อหรือพี่พิชาซื้อให้ หรือโรซ่าซื้อให้ แม่เป็นคนซื้อให้ค่ะ หรอ เดี๋ยวไว้วันหลัง พี่น่ะจะให้แม่ซื้อมาอีกนะ ได้เลยค่ะ อุ้ยน่ารักจัง เก็บไว้ในไข่เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> น่ารักมากเลยเนาะ โอ้ยสวยด้วยเป็นรัวเรนโบว์หรือเปล่าสล็อตเรนโบว์ หนูขาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม ไหนไหนเก็บไว้ตรงนี้ค่ะ มันจะซ่อนไปไหมน้อง เราวางไว้ตรงที่นอนก่อน โอเคค่ะ อร่อยพีชเหลือเกินอ้ำยำยำโรซ่าชอบกินพีช มันสีชมพูแล้วมันก็อร่อย แถมโรซ่าชอบดื่มน้ำพีชด้วย หืมน้ำโชคน่ารักจังเลย เป็นไงล่ะ เก่งมากเลยนะที่ชนะเนี่ย อุ๊ยน้ำโชคน่ารักจังเลย เก่งด้วย ใช่แล้ว เก่งกว่าทีก้าอีก <laughs> พี่นิชา หนูเป็นคนนะไม่ใช ใช่แมว จ้าจ้าจ้าหนูหนูเป็นคนไม่ใช่แมวจ้าจ้าใช่ใช่จ้า พี่นิชาขอโทษจ้า ไม่เป็นไร <laughs> น่ารักจัง พี่นิชา อะไรเหรอจ๊ะ กล่องพัสดุอันเนี้ยคืออะไรอยากลองเปิด <gasps> น้อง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 เปิดไม่ได้นะ ทำไมล่ะคะ มันคือของของแม่น้องมันเป็นของสำคัญของแม่น้องอย่าไปเปิดมันนะ โอเคค่ะหนูวางไว้ที่เดิม โอเค พี่คิดว่าเราวางไว้ข้างบนดีกว่าไว้ข้างล่างเดี๋ยวคนจะเหยียบเอาแต่ถ้าเราไว้ข้างบนน่ะของมันจะหล่นนะคะ ก็วางให้มันไม่ไม่ตกสิวางให้มันแบบ ไม่ตกอะ แล้ววางยังไงอะคะก็ก็ ก็ก็คู่วางไง ก็หนูวางไม่เป็นก็พี่วางให้ไงน้องโอ้ย โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเถียงกันตลอดคู่นี้ ดูโน้ตบุ๊กดีกว่า เตชิก้าเอ๊ะ พี่นิชาเหมือนลืมอะไรนะ แล้วลืมอะไรเหรอคะลืมอาบน้ำเหรอพี่ก็อาบไปแล้วไม่ใช่เหรอไหนขอดมตัวพี่นิชาหน่อยนะ กลิ่นก็ ไม่เหม็นนะคะไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นน้องมันคืออย่างนี้เหมือนพี่ลืมอะไรอ่ะ <gasps> ลืม ลืมอะไรเหรอคะพี่นิชา ลืมสอนหากระต่าย กระต่าย ทำไมพี่นิชาขี้ลืมจัง ทำไมพี่นิชาขี้ลืมแบบนี้ตอนนี้จะหมดเวลาแล้วด้วย อ่ะเอาเหรอ เฮ้ยทะเลาะกันอีกแล้ว สองคู่นี้แถมโลซาเนี่ยกินพิษเงียบๆไม่พูดกับใคร เงียบๆไม่แบ่งใครกินฟิ้มอยู่คนเดียว มนุษย์พูดอะไรไม่รู้นำโชคหลับ <laughs> พี่นิชาตอนนี้กี่โมงแล้วจะหมดเวลาแล้วพี่นิชา เดี๋ยวหมดเวลาเกินเวลาอีก เออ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  พี่นิชาจะไปได้ยัง ได้ไปไปไป ได้โอเคค่ะไปกันเถอะ พี่ล็อกห้องก่อนเดี๋ยวพี่ไปชาออกไปที่อื่นได้เลยจิ๊บไปกันเถอะ ไปไปกันเถอะ ว่าแต่ว่าพี่นิชาเราจะไปไหนกันหรอคะ อ้าว นั่นล่ะสิ แล้วเราจะไปไหนกันนะเนี่ยทิก้า อ้าวพี่นิชาไม่รู้เหรอ เอ้าพี่ก็ตามหนูมา ตามหนูมาทำไมอะพี่ พี่ก็ไม่รู้ เอาแล้วเราจะไปกันที่ไหนล่ะเนี่ย พี่ก็ไม่รู้ พี่ลืมแล้วอ่ะ เอาแล้วเรามาทำอะไรแถวขยะอ่ะพี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนคะรู้ไหมคะว่าพี่นิชาจะไปไหนที่ก้าไม่รู้ นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอาแล้วเราจะไปไหน เราลืมหมดแล้วอ่ะ